สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Dopaiherr วันนี้ผมจะมาพูดคุยกันถึงความรู้สึกหลังชมภาพยนตร์เรื่อง Asteroid City เรื่องราวในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ จะเป็นเรื่องราวของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่จับพลัดจับผลูมาอยู่ที่เมืองแห่งนี้ด้วยเหตุผลต่างๆกัน บางคนพาลูกมาเข้าร่วมโครงการนักดาราศาสตร์เยาวชน บางคนรถเสียไปไหนไม่ได้ หรือว่าบางคนก็แค่ตกรถนะครับ คือแบบรถบัสมาจอดแวะข้างทางเพื่อพักทานข้าว แต่ว่ากลับขึ้นรถไม่ทันก็มี แล้วเรื่องราวก็วุ่นวายขึ้นไปอีกเมื่อจู่ๆคืนนั้นกลับเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น ทำให้เมือง Asteroid City เมืองเล็กๆกลางทะเลทรายต้องถูกล็อกดาวน์ เรื่องนี้ก็เป็นผลงานของผู้กำกับ Wes Anderson ผู้กำกับที่มีสไตล์นะครับ มีเอกลักษณ์ในผลงานของตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นเลย แต่ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยก็เคยรับชมผลงานของตัวผู้กำกับแค่เรื่องเดียวนะครับ ก็คือเรื่อง Grand Budapest Hotel ซึ่งมันก็หลายปีแล้วนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยยอมรับตามตรงเลยว่าผมยังไม่ได้มีโอกาสได้รับชมนะ ซึ่งในเรื่อง Asteroid City เรื่องนี้เนี่ย อย่างแรกที่ผมชอบก็คือองค์ประกอบศิลป์ พวกฉาก พวก prop อะไรต่างๆเนี่ย รวมถึงการใช้สีสันที่แบบมันฉูดฉาด มันดู จะบอกว่าฉูดฉาดดีไหมหรือว่ามันดูพาสเทล คือแบบผมก็เรียกไม่ถูกนะ แต่ว่ายอมรับเลยว่ามันดูสวยงามแบบแปลกตาดี หรือว่าผมจะดูงานของ Wes Anderson น้อยไปก็ไม่รู้นะ แต่เอาเป็นว่างานด้านภาพ งานด้านองค์ประกอบศิลป์เนี่ยผมชอบมากๆก็แล้วกัน แล้วก็สิ่งที่ชอบอย่างต่อมาก็คือบรรดากองทัพนักแสดงที่แบบว่าพาเลทกันเข้ามาเล่นในเรื่องนี้เยอะมากๆ เยอะไม่เยอะก็ดูในโปสเตอร์ได้เลยครับ ชื่อนักแสดงนี่แบบโอ้โห ยาวเป็นหางว่าวอ่ะ ไม่รู้นะว่าตัวผู้กำกับเขามีของหรือว่ามีวิธีชักชวนเชิญชวนให้แบบดาราแต่ละท่านน่ะมาร่วมขึ้นจอร่วมแสดงได้ยังไงอันนี้ connection เขาน่าจะดีอะนะ คือนักแสดงบางท่านน่ะขึ้นจอไม่ถึงนาทีก็มี หรือไม่บางคนก็มาในรูปลักษณ์รูปโฉมที่แบบไม่คิดว่าจะเป็นเขาอ่ะ ซึ่งจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบนะ และอีกอย่างนึงที่ผมชอบนะก็คืออารมณ์ comedy ที่แบบตัวหนังใส่เข้ามาได้ถูกจังหวะ โอเคแหละว่าบางมุกมันอาจจะเป็นมุกที่แบบเฉพาะทางหรือว่ามุกที่มัน deep deep มันลึกๆ ที่แบบคนไทยอาจจะไม่ค่อย get อะไรทำนองเนี้ยมันก็มีอยู่ แต่ว่ามันก็มีมุกห้าบาทสิบบาทมุกโบ๊ะบะ มุกตลกร้ายๆมุกแป๊กๆจนไปถึงแบบมุกแบบพรีเมียมก็มี คือส่วนตัวผมคิดว่าอารมณ์ comedy เนี่ยมันทำให้ตัวหนังมันดูมีสีสัน ช่วยยกระดับความน่าสนใจได้เยอะพอตัวเลยนะ แล้วก็จุดที่เป็นข้อเสียของเรื่องนี้นะครับ คืออย่างที่ผมบอกไปว่าตัวผู้กำกับเนี่ยเขาจะมีลายเซ็นมีเอกลักษณ์ในผลงานของเขา ฉะนั้นใครที่แบบไม่ได้คุ้นชินนะครับ ไม่เคยดูผลงานของตัวผู้กำกับคนนี้มาก่อนเนี่ย แล้วมาดูเรื่องนี้เลย ก็อาจจะเกิดอาการที่แบบงงๆ หรือว่าไม่เก็ต คือถ้าไม่ชอบไปเลยเนี่ยก็อาจจะเกลียดไปเลยก็ได้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ คือด้วยความที่ผมเพิ่งเคยดูแค่เรื่องนี้กับเรื่อง Grand Budapest Hotel คือถ้าเทียบกัน แค่สองเรื่องนี้เนี่ย ส่วนตัวผมว่าเรื่อง Grand Budapest Hotel จะดูง่ายกว่า จะมีความรู้สึกที่ว่าประนีประนอมกับคนดูหน้าใหม่ได้ดีกว่า แต่ว่าในเรื่อง Asteroid City เรื่องนี้เนี่ย ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ย มันดูยากกว่าเรื่อง Grand Budapest Hotel อยู่หลายช่วงตัวเลยทีเดียว คือถ้าให้คนดูสัก หนึ่งร้อย คนที่แบบไม่เคยดูผลงานของ Wes Anderson มาก่อนเนี่ย ถ้าดูเรื่อง Grand Budapest Hotel หนึ่งร้อย คนก็อาจจะชอบสัก แปดสิบ ไม่ชอบสัก ยี่สิบ แต่ว่าถ้ามาดูเรื่องนี้ก่อนเนี่ย ก็อาจจะชอบสัก หกสิบ ไม่ชอบสัก สี่สิบ อะไรทำนองนั้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของนักแสดงที่แบบมากันเยอะเนี่ย ผมก็แนะนำนะว่าบางท่านบางคนไม่ได้ออกมาเยอะนะครับ ออกมาแค่คนละนิดคนละหน่อยก็มี ฉะนั้นใครที่แบบอยากจะไปดูนักแสดงในดวงใจเนี่ย ก็ต้องเผื่อใจไว้บ้างนะครับ ก็สรุปโดยรวมนะครับสำหรับเรื่อง Asteroid City ส่วนตัวผมก็รู้สึกชอบกับหนังเรื่องนี้นะ ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องคือถ้าว่ากันตรงๆเนี่ยเนื้อเรื่องมันก็ธรรมดาธรรมดา แต่ว่าที่ไม่ธรรมดาเนี่ยคืองานด้าน production พวกฉากพวก prop พวกสีสันองค์ประกอบศิลป์อะไรต่างๆเนี่ยรวมไปถึงเทคนิคการนำเสนอของผู้กำกับไอ้พวกสิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้ตัวหนังมันดูโดดเด่นดูมีสีสันดูแตกต่าง ถึงแม้ว่ามันอาจจะเต็มไปด้วยลายเซ็นเต็มไปด้วยเอกลักษณ์ของตัวผู้กำกับเองก็ตามนะครับ แต่ว่าในภาพรวมแล้วเนี่ยส่วนตัวผมก็รู้สึกสนุกไปกับมัน รู้สึก enjoy ไปกับเรื่องราว แล้วก็การได้เห็นดาราหลายๆคนมาขึ้นจอเรื่องเดียวกันเนี่ย ส่วนตัวผมก็รู้สึกคุ้มแล้วนะในจุดนี้ คิดเห็นยังไงบ้างครับกับเรื่อง Asteroid City ใครดูแล้วชอบไม่ชอบตรงไหน คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ Dopaiherr ขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ถ้าชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ